เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรช่างมัน
แก
แกละต้องคิดได้นะ
ทำบุญ
ทำบุญสร้างกุศล
รีบ
รีบทำก่อนสายเกินไป
คนดีชอบแก้
คนดีชอบแก้ไข
คนอย่างไรชอบ
คนอย่างไรชอบแก้ตัว
ศีล
ศีลห้า
ห้ามสุรา
ห้ามสุรา
สิ
สินสาห้ามนอกใจ
ว่าไม่
มั่นใจใช่ไหมว่าไม่มีเวรกรรม มั่นใจหรือยัง
ไม่มีเจ
ว่านรกไม่มีเจ
ว่า
มั่นใจหรือยังว่านรกไม่มีเจก็เธอจะมาไม่มาตั้งใจ ก็แกก็ไปซะดีกว่า ครึ่งครึ่งข้างกลางจะไปให้ไกล ไม่ชอบของคนอื่น ไม่ต้องมาไปให้แก ไม่ชอบ
ไม่ต้องมา
ของคนอื่นไม่ต้องมาไปให้แก
เห็นกูใจดี ก็เอาเปรียบกูทุกที พอกูใจดำขึ้นมา ก็บอกว่ากูคบไม่ได้
เมื่อก่อน
เมื่อ
ก่อน
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรช่างมัน
แก
แกละต้องคิดได้นะ
ทำบุญ
ทำบุญสร้างกุศล
รีบ
รีบทำก่อนสายเกินไป
คนดีชอบแก้
คนดีชอบแก้ไข
คนอย่างไรชอบ
คนอย่างไรชอบแก้ตัว
ศีล
ศีลห้า
ห้ามสุรา
ห้ามสุราสินสาห้ามนอกใจ
ว่าไม่
มั่นใจใช่ไหมว่าไม่มีเวรกรรม มั่นใจหรือยัง
ไม่มีเจ
ว่านรกไม่มีเจ
ว่า
มั่นใจหรือยังว่านรกไม่มีเจก็เธอจะมาไม่มาตั้งใจ ก็แกก็ไปซะดีกว่า ครึ่งครึ่งข้างกลางจะไปให้ไกล ไม่ชอบของคนอื่น ไม่ต้องมาไปให้แก ไม่ชอบ
ไม่ต้องมา
ของคนอื่นไม่ต้องมาไปให้แก
เห็นกูใจดี ก็เอาเปรียบกูทุกที พอกูใจดำขึ้นมา ก็บอกว่ากูคบไม่ได้
เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
เป็นอย่างไร
เป็นอย่างไร
ช่าง
ช่างมัน
แก
แกละต้องคิดได้นะ
ทำบุญ
ทำบุญสร้างกุศล
รีบ
รีบทำก่อนสายเกินไป
คนดีชอบแก้
คนดีชอบแก้ไข
คนอย่างไรชอบ
คนอย่างไรชอบแก้ตัว
ศีล
ศีลห้า
ห้ามสุรา
ห้ามสุราสินสาห้ามนอกใจ
ว่าไม่
มั่นใจใช่ไหมว่าไม่มีเวรกรรม มั่นใจหรือยัง
ไม่มีเจ
ว่านรกไม่มีเจ
ว่า
มั่นใจหรือยังว่านรกไม่มีเจ
ก็เธอจะมาไม่มาตั้งใจ ก็แกก็ไปซะดีกว่า ครึ่งครึ่งข้างกลางจะไปให้ไกล ไม่ชอบของคนอื่น ไม่ต้องมาไปให้แก ไม่ชอบ
ไม่ต้องมาแบ่งให้กัน
ของคนอื่นไม่ต้องมาแบ่งให้กั
เห็นกูใจดี
น
ก็เอาเปรียบกูทุกที พอกูใจดำขึ้นมา ก็บอกว่ากูคบไม่ได้
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรช่างมัน
ช่างมัน
แกเราต้องคิดได้นะ
แกเราต้องคิดได้นะ
ทำบุญสร้างกุศล
ทำบุญสร้างกุศล
รีบทำก่อนสายเกินไป
รีบทำ ก่อนสายเกินไป
คนดีชอบแก้ไข
คนดีชอบแก้ไข
คนอย่างไรชอบแก้ตัว
คนอย่างไรชอบแก้ตัว
ศีลห้า
ศีลห้า
ห้ามสุรา
ห้ามสุรา
ศีลสาห้ามนอกใจ
ศีลสา ห้ามนอกใจ
มั่นใจใช่ไหมว่าไม่มีเวรกรรม
มั่นใจใช่ไหม ว่าไม่มีเวรกรรม
มั่นใจหรือยังว่า
มั่นใจหรือยัง
นรกไม่มีจริ
ว่านรกไม่มี
ง มั่นใจหรือยังว่า
จริ ง
นรก
มั่นใจหรือยังว่านรกไม่มีจริง
ไม่มีจริ ง ก็เธอจะมาไม่มาตั้งใจ ก็แกก็ไปซะดีกว่า ครึ่งครึ่งข้างกลางจะไปให้ไกล ไม่ชอบของคนอื่น ไม่ต้องมาไปให้แก ไม่ชอบ
ไม่ต้องมาแบ่งให้กัน
ของคนอื่น ไม่ต้องมาไปให้แก
เห็นกูใจดี ก็เอาเปรียบกูทุกที พอกูใจดำขึ้นมา ก็บอกว่ากูคบไม่ได้
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ไม่มีสุขทุกคราไป อย่ามาบอกว่าเลยว่ารัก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 อย่ามาบอกฉันเลยฉันไม่เชื่อหรอกนะอย่ามาบอกว่ารักเสมอรักพี่จริงรักพี่จริงใจ รักอะไรรักอะไรพอจะไปก็หายไปเลยไปเลยไม่มีอะไรหรอกคำพูดคำสัญญาไม่แน่นอนคนโลเลคนไม่จริงใจ คำสัญญา ก็ไม่มีจริงคำสัญญา ก็แค่คำหลอกลวง พอเธอคิดอยากจะได้อยากจะมาเธอก็มาพูดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ว่ารักรักรักแต่ที่จริงเธอต้องการแค่คนนอนกอดเธอไม่ได้ต้องการความจริงจากใจเธอก็แค่พูดคำหลอกหลอกหลอกให้ผู้หญิงหลงงมงายหลงเชื่อใจเธอคนมันไม่จริงมันไม่จังมันไม่แน่ไม่นอน คนมันโลเลและมากมากในกามคนมันบ้าคนมันบอคนมันโลเลมากมากในกามคนสันดานอย่างเธอฉันรู้ว่าเธอมักมากในกามคนสันดานไม่ดีมันก็ชอบหลอกผู้หญิงไปวันๆที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ไม่มีสุขทุกคราไป ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ไม่มีสุขทุกคราไป
อันมีทูอันมีทูอันมีทูอย่ามาบอกว่าเลยว่ารัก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 อย่ามาบอกฉันเลยฉันไม่เชื่อหรอกนะอย่ามาบอกว่ารักเสมอรักจริงรักไม่จริงรักจริงจังรักอะไรรักอะไรแล้วก็ว่าบางวันก็จะไปถ้าไปก็หายไปเลยไม่มีอะไรหรอกคำพูดคำสัญญาไม่แน่นอนคนโลเลคนไม่จริงใจเพราะเธอคิดอยากจะได้อยากจะมาเธอก็มาพูดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ว่ารักรักรักแต่ที่จริงเธอต้องการแค่คนนอนกอดเธอไม่ได้ต้องการความจริงจากใจเธอก็แค่พูดคำหลอกหลอกหลอกให้ผู้หญิงหลงงมงายหลงเชื่อใจเธอคนมันไม่จริงมันไม่จังมันไม่แน่ไม่นอนเชื่อแม่พูดเถอะนะแม่จะบอกแม่จะบอกแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแม่บอกได้เลยว่าผู้ชายมันเป็นยังไงแม่บอกแม่บอกก็เชื่อแม่ที่แม่บอกแม่จะบอกว่าแม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วแม่ก็รู้ว่าคนมัน